ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดหรอก
ก็หนูไม่เคยนะ
นั่งเฉยๆรู้ตรง
อันนี้ออกมาเที่ยวอีกวันที่สองนะครับ วันที่สองออกมาเที่ยว
ก็อย่าไปเอียงไปอะไรขึ้นมาแล้วก็นั่งเรือตรงๆถ้าเกิดยิ่งไปเอียงเรือคว่ำเลย นั่งตรงๆอย่างเดียว
ไอ้ลุงครับเดี๋ยวขากลับผมโทรหานะ
เออ
เผื่อผมให้ลุงมารับ
<laughs>
เดี๋ยวผมโทรหาก่อน
ลุงขับเรือก่อนไม่ต้องกลัว
วันแรกกูก็สั่นนะ
จะขยับ
ถ้าแบบคนไม่เป็นเรือ ลำบาก
นี่ คนกลัวผี
นี่ลุงวิ่งทั้งวันเลยเหรอ
ทั้งวันเนี่ยไม่หยุดอ่ะ มีลูกค้าวันปากซอย
เอาบ้านลุงอยู่ตรงไหน
ตึบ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 
ปากทางนู้นน่ะนะ
แล้วปากซอยนั่งสวนเลย หน้าหมู่บ้านอย่างเซเว่น
กลัวอะไรวะ คนเยอะแยะ มึงดูมึงดู <laughs> ไม่ต้องกลัวอย่าเก่งดิ
แล้วก็เฉยๆแล้วเนี่ย
ไม่ต้องเฉยก็ได้มึงดูกูเฉยไหมเนี่ย แม่ เออตอนลงไม่ต้องกลัว มึงดู <laughs> ร้านลาบ เนี่ย นี่คือตลาดสด เขาขายของเหรอ
ลุงดูรถ
เออกูเห็นก่อนมึงอีก
อยากขยับคันเร่งไว
มึงไม่ต้องกลัวมันเป็นอย่างนี้ สนุกสนุก ดูร้านเกมร้านเกม